สะอาดขึ้นยังจะทิ้งกันอีกไหมนะครับแต่อีกจุดหนึ่งที่ คนลักลอบทิ้งขยะมันไม่ใช่การทิ้งขยะในช่วงกลางวันปกติธรรมดามันเป็นการ
นี้ครับ ถ้าสมมุติว่า สมมุตินะครับ ทุกภาคส่วนลุยกัน พรุ่งนี้วันที่31ใช่ไหมกำลังดี31เรามีงานไหมพอใหญ่เราไปไหนแล้ว สมมตินะถ้าพรุ่งนี้นะฮะถ้าพรุ่งนี้ เราพร้อมลุยกัน หน่วยงานราชการผมมาลุยด้วยถ้าผมว่างไม่ได้มีอะไรที่ไหนนะครับเอาเครื่องจักรกลใหญ่ขนาดไหน นะครับอบจเราก็ยังมีอยู่อบตเราหลายแห่งเราจะเอาขยะไว้ไหน ถ้ามีที่รองรับกำนันวัด เหรอ หรือยัง โอเคแทนด้วย ถ้ามีที่ทิ้งขยะ ผลของการประชุมครั้งนี้ที่ พี่นันบอกเป็นห่วงว่า ในการจัดเวทีเสวนาโอเคเราเริ่มประชุมเสร็จมันก็จะเป็นการประชุม ไปมันไม่เกิดทางออก โรงงานกำจัดขยะเพราะเขาเอาไปทำรีไซเคิลได้ต่อ นะครับ แต่ก็มีเงื่อนเขา เจ้าของเนี่ย อาจจะอยู่ไกลนิดนึง เขาก็ อาจจะยังไม่เห็นควรทางผู้การบุญเลิศนะครับว่าถ้าท่านประสาน สมมติเรายกเป็นตุ๊กตาก่อนนะว่าถ้าเป็นพวกนี้ที่ในถนนซอยเนี้ยเขาขัดข้องไหมถ้าเขาไม่ขัดข้องเราก็ลุยต่อได้คือเจ้าของต้องทราบด้วยส่วนจะมาหรือไม่ไม่ใช่คือ ทางบิ๊กซีก็มีทัศนียภาพที่สวยงามในการเข้าออกห้าง แต่ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นอย่างแท้ทางเมียนมาหรือคนอื่นใดและคนไทยที่ใช้เส้นทางแถวนี้ เขาก็จะเห็นทัศนียภาพ
และผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านขอบคุณ หน่วยงานทุกท่านขอบคุณ กำนันทุกท่านด้วยนะครับผมมองว่าเส้นผมก็ออกบ่อย ท่าน นายกและก็ ผู้ที่มาร่วม
เบียดได้ขับรถอ่ะ แล้วแต่แม่ ใช่ล้อออกก่อนเลย ขับเลยปกติพ่อจัดการ